จ้าปีนี้เป็นพวกผับรักน่าสงสารข้างร่างเลยก็ได้ ช่วยผับสงสารอยู่ พูดให้พูดมาเลยค่ะ น้องจ๋าพี่จะเปรียบหัวใจของพี่ เมื่อลูกมองเบาหนึ่งลูกที่วินลุด พลัดตรงกลางปืนทราย ได้รับความบอบช้ำห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตากแดดอยู่สองวันเดียวเองเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตายโหงได้ แต่บังเอิญมีลมรัก ได้พัดผ่าน ฝ่าหัวใจลูกม่วงเบาอ่อนลูกนี้เตียวเกวงความลอยตามลม ในขณะที่หัวใจลูกม่วงเบาลูกนี้ลอยเกวงความเขาไม่ได้ลอยธรรมดานะจ๊ะ เขากำลังลอยไปและในตาของเขากำลังแควนหาปุกเคย บัดนี้เจอปุกเคยแล้ว เปิดคว้าตะนอง ลูกม่วงเบาลูกนี้ปลอมจะเบ้อที่ใจจิ้มลงไปในเคยเตือนตายร้อยอุบัติไปเลยไปจิ้มกันไปแล้ว หน้าได้มึงอีจิ้มเคยก็แล้ว อ่ะ ไม่เข็ดเลยนี่ไปอยู่กับปีน้องนะค่ะนุกกันตีได้เบียวิ่ง เฮ้ย นอ นอ มาคนบ้านเงา เฮ้อ คนละบ้านเดียวกัน ใจกันแล้วก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางโต อยากมีคนปลอบโยนอยากมีคนปลอบใจมีคำว่าสบายดีบ่ให้กันจะเบื่อเด้อคนบ้านเฮา น้องเจ้า ห้ามปิดละบ้านอยู่กันนิด หรือยอดแต่ไหน น้องเจ้า ตะวันบ้านอยู่นาชานหรืออยู่หัวใจและอยู่ปัตตาลุง หนุ่มมาไกลอยากจะได้ได้ไง มาชมจอด มาขอตอน จะพาบังอ่อนไปเที่ยวบ้านบ่าวถ้าน้องมาอยู่กับพี่คนดีคงจุกใจเช้าไปไหมละน้องไปอยู่ไหมกับพี่บ่าวจะได้น้องเจ้ามา ตัวหน้าได้ตายโอ้ ดูด้วย นู่ คนละบ้านเดียวกันมันตามมาทันละเพราะมันรู้อยู่ รู้ว่าเล่มเท่าไหนว่าคมแค่ไหนที่มันถืออยู่ เฉียงข้าวท้ายถ้อยซอยข้าวหลักหูเลือดไหลดังพลูเด้อคนบ้านเรา เฮ้ยนอเฝ้าดอนยา ไอ้ไต นี่เป็นนี่แล้ว มันนี่แล้ว ที่เปรตนี่ก็เหมือนเวลากับพวกเองต้องให้มากแก่น เวลากับจูได้นะ พอได้ดีไปพอได้ดีไป เมียกูได้อยู่ช่วยเพื่อนจีบกูไม่ไหวเลย แต่นี่โยมันโตมาอู้เพื่อนอย่างจีบเลย มึงอยากคิดว่ากูเลื่อมนะกูเอาหน่อย
อย่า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 
ไม่ใช่น้อยนะ แม่มจูก็อย่านึกไหวรถยกขึ้นมานี่ อย่าสั่น สั่นเลย ไม่ต้องสั่น สั่น หยุด ทั้งระบบได้คันรุ่นนี้นะ เครื่องเพชรโรยนี่เลย มึงเป็นใครที่มาจีบแม่กูคุณดำแน่ คุณดำมามึงเชื่อได้ที่หลวงกูเขาหมายเชื่อได้ ว่า เออ บายครับอ่าใต้ห้องกับบายครับมัน ครับ เก่งก็แน่กูแล มึงรู้นะกันว่าคนมันกูในธุระนี้ใครไม่รู้จัก ฮะ มึงชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่อเตงครับเอ้เตงกันกูนั่นกู ให้กูยืมก่อนเลยนะ กูก็ให้รับต่อเลยนะเดี๋ยวว่านะ ยืมชื่อดูยืมตังค์เฉยๆก็ไม่ได้
ยืม
ชื่อเตงครับอุบาทเหยียดแม่เตงเปรต ไอ้ตายโห้งเตงไอ้รี่แม่เตงอุบาทอ่าช่วย ไอ้นุ่นเลยยืมรถกูไปทุกอย่างมาเลย คนเราทำไรตรงเลยกันไอ้เตงไอ้แม่ อุบาท มึงได้ตายโห้งแม่ วันนี้ไอ้เตงนี่ต้องเป็นศพ อ๋อ เนี่ยได้ตายโห้งวันนี้กูยิ่งไอ้คนเจอเตงไอ้เหยียดแม่ ไม่จะตกใจตายเลยกูได้ยืนเฉยนะ แต่การเลยแม่มันก็ไม่ใช่ขี้บอกเรา ผมพิดไปแล้วนะครับผม ลางมั่งในรถแค่แล้ว มึง โลกันนะกูไม่อยากกูจอบนะทำประเด็นนะเมียกูนะ เชื่อจริงเลยครับไอ้ตัวนั่งมึงเชื่อได้อะฮะ ไอ้เด็กช่วย ไอ้มึงเชื่อได้อีกอ๋อ แล้วก็กูเจอเตง เรียกว่ากูเตงเลยแล้ว ดีนะมึงเจอกูเหี้ยแววนะ ช่วยเราก็อยู่